สวัสดีค่ะ หน้าร้าน MC.คอนโซล&ซาวด์ นะคะ จริงๆแล้วเราจะนัดพบกันเอ่อทุกวันพฤหัสอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่ด้วยอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือมันใกล้ช่วงเทศกาลเข้ามาทุกทีแล้ว ก็ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็เราก็ชุดเนี้ยเรากำลังจะส่งไปที่ลูกค้า สมุทรปราการ เราก็เลยนำมารีวิว พร้อมกับว่าเรามีมีเพจด้วย เราก็จะไปนำเสนอในเพจ ก็ วันนี้เราก็จะ นำเสนอชุดนี้นะคะ ด้วยประกอบไปด้วยเอ่อสิบสองนิ้วกลางแหลมโครงหล่อ แหลมปากแต่สี่สี่ driver อ่าก็เป็นโครงหล่อสิบสองนิ้ว แล้วก็ ตู้ใช้ทรง พี เอส จะเห็นว่ารูปทรงก็อาจจะแตกต่าง จากทั่วๆไป เพราะจะมีช่องลมอยู่ซ้ายขวา ช่องลมอยู่ซ้ายขวานะคะ เนี่ย อืม แล้วก็ใช้ปาก เอ่อ ปากแต่แปดคูณแปด แปดคูณแปด อืม ก็ ก็จะมีหู ยกตรงนี้ ลูกยางด้านล่าง อ่า ก็พร้อมขาตั้ง หนึ่งคู่ นะคะ แล้วก็มา sub bass นะคะ sub bass ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร บี วี แก้ไขแล้วของ MC ก็จะเป็น สิบห้า นิ้วโครงหล่อนะคะ ก็เป็นที่นิยมอยู่ณขณะนี้ตอนนี้ที่จะให้เบส ลอยนุ่มไกลได้พอสมควร ก็ ใช้ไม้อัดทั้งหมด อ่า ใช้ไม้อัดหนา ยี่สิบ มิล อย่าลืมว่าเครื่องเสียงกลางแจ้ง ถ้าเราเน้นที่จะใช้ไม้อัด มันก็จะยืดอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าไม้ชนิดอื่นๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแหลกซึ่งลูกค้าก็กำหนดมาเอง ทั้งหมดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย power สี่ channel หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ นะคะ ตัวนี้ MC.คอนโซล&ซาวด์ ชื่อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็รับประกันตลอดอายุการใช้งาน มี pre cross พระเอกเหมือนเดิม ปรับง่ายเล่นง่าย ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน
อืม
ช่องเสียบไมค์ห้าช่อง อืม แล้วก็มาด้วยไมค์ลอยอีกหนึ่งชุด มาด้วย เอ ซี outlet หรือปลั๊กไฟ ซึ่งมันก็จะสะดวกเวลาเราดูตัวเลขขึ้นว่าไฟที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะเสถียรหรือว่ามันจะตกแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เบรกเกอร์มันก็จะทำงานของมันด้วยตัวของมันเอง ก็ ตรงนี้ก็อยู่ในครบเซต สะดวกในการขนย้าย แล้วก็เสียบปลั๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย สายต่อสัญญาณพวกนี้ สายลำโพงพวกนี้ อ่า มันก็จะต้องใช้คุณภาพนิดนึงนะคะ ก็จบไปชุดนี้ก็กำลังจะรอ น้องเพื่อที่จะขับรถไปส่ง
อืม
ลูกค้าที่สมุทรปราการ ก
มี
็ วันนี้เราก็มากันแบบ มาเร็ว เพราะว่า เพราะว่าเราก็เดี๋ยวเราก็จะต้องไปทำงานต่ออีก เพราะว่าเราเราทำตู้เองเราก็จะต้องประกอบตู้ แล้วก็พ่นสีตู้ หลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องทำเองกับมือ
อืม
ซึ่งมันก็ออกมาด้วยงานคุณภาพ อีกนิดนึงฝากไว้อีกนิดนึง เอ่อลูกค้าที่มี mix มี power เดิมอยู่แล้ว หรือว่าใช้ pre-cross แล้วเอ่อสาเหตุที่ บางทีเนี่ยใช้ power เราร่วมด้วย หรือเราใช้ใช้มาซื้ออุปกรณ์เราแล้วเอากลับไปร่วมด้วยเนี่ย บางทีถ้ามันมีปัญหาเนี่ย ลองหยุดใช้อุปกรณ์ของท่านก่อน แล้วใช้เครื่องเสียงอุปกรณ์ของเรา ที่ซื้อไป เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจับจุดไม่ถูกแล้วลูกค้าอยู่ไกล ซึ่งเราก็ให้บริการได้ไม่ทั่วถึง ตรงนี้เราก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย
อืม
บางทีเนี่ยอุปกรณ์ที่ท่านมีอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่า อาจจะเนื่องด้วยสายเดิมหรือว่า เอ่ออุปกรณ์เดิมเนี่ยมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า เราไม่อยากแก้ไขตรงนั้นได้ทั่ว ต้องขอโทษด้วย เราก็ก็อยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยจะมีลูกค้าที่มาในลักษณะนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เดิมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วเอาไปร่วมด้วยเนี่ยบางทีมันเกิดปัญหา แล้วเราไม่สามารถที่จะตามไปแก้ไขได้ ลูกค้าก็ต้องมาหน้าร้าน เราก็บริการเต็มที่ค่ะ เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้นิดนึงก็คือ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ซึ่ง MC.คอนโซล&ซาวด์ มีตรงนี้อยู่แล้ว ทุกคนถ้ามาหน้าร้านก็จะเห็น สไตล์ของเรา เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ออก พูดจาแบบนี้ยังไงมาหน้าร้านก็เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึง ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะเที่ยงลมป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยจ้า สุดยอดนี่พี่น้องเอ้ย
ทางเดียว ครับพี่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวหรือว่า คือ มันให้มาเท่านี้ อ๋อไม่เป็นไร ให้มาเท่านี้พี่ อ๋อ แต่ว่านี่พี่พี่มีมีมีน็อตที่ว่าใส่ใส่ที่
มีครับ
ได้ใส่น็อต
ที่ขายน็อต แบบแน่นเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
แบบ เราปล่อยก็เราให้โรงงานผลิตให้แต่ว่าถ้าเกิดพิเศษพิเศษทำให้ แต่ว่าอย่างเงี้ยเดินดูที่ไหนก็มีเหมือนกัน ผมจะทำแบบพิเศษคือสมมติ เอ็ม ซี อยากได้น็อตที่เป็นแบบสไตล์ของออกแบบเลยเรามีให้ เหมือนตู้ลำโพงอ่ะผมมีครับมีให้ไม่มีใครทำเหมือนกัน ได้ ใช่ เดี๋ยวลองเสียงก่อนเดี๋ยวเขาแกะออกมา อ่ะพี่ยก
อืม
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของตั้งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดอง